นี่ร้านนี้เรามาแวะกินตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะจำได้ก็มาแวะกันต่ออร่อยมากร้านอยู่ข้างทางแบบนี้เลย แต่ไม่รู้จะจุดสังเกตอะไรเดี๋ยวจะปักพิกัดไว้ให้แล้วกันค่ะ
หมูกรอบก็มี
ใช่หมูอร่อยจริง
ปลาดุกก็มี
อ่ะปลาดุกอร่อย
จ้าจ้าเอาเลยจ้า
ปั่นมาโชว์ทางนี้หน่อย เร็วโชว์ทางนี้หน่อยเร็ว รถแรงเนี่ยเร็วโอ้โหใส่หน้ากากด้วย นี่ เฮ้ย ลืมถ่ายอร่อยมาก เพิ่งนึกขึ้นได้ว่าต้องถ่าย คลิปนี้ไม่ได้อะไรเลยเราเฮ้ยหมอกเหรอ เฮ้ยเจอหมอกแล้วไปไหนกันนม
ข้าวกินนะ
กินข้าวครับอืม เอ่อสรุปทีมงานเรานะคะเมื่อคืนคิดกันว่าจะไปสงขลาพอตกดึกบอกว่าจะไปไหนนะ จะไปพังงา
ไอ้ตกดึกจะไปนี่
คลองน้ำใส
ไหน
อ่าตอนนี้เปลี่ยนแผนล่าสุดตอนเวลาเท่าไหร่ เที่ยงวัน สิบเอ็ดนาฬิกาเดี๋ยวเราจะไประนองกันค่ะ <laughs> จุดเคลื่อนที่ไว้ อืม
นี่ของผู้ใหญ่สุด
เอาไหนก็ได้เอาเล็กเปล่า ไม่ต้องไหว้ไม่ต้องไหว้เพื่อนกัน บอกไปให้พ่อแม่เสิร์ชดูด้วยนะ เจ๊สอง Channel บอกงี้
ใน TikTok ผม
มีทุกอย่าง Facebook TikTok YouTube
ผมเคยดูแล้วผมกดติดตามไว้ด้วย
จริงเปล่า
เจ๊สด
เจ๊สองเจ๊สอง
ผมกดติดตามไปด้วย
แล้วได้ดูเปล่าว่าคนที่ถ่ายคนเนี้ยสวยๆในกล้องอ่ะ สวยเปล่า <laughs> ไปแล้วนะบ๊ายบายเด็กๆเดือนหน้าตัดคลิปเที่ยวก่อนยังไม่กลับบ้านเดือนหนึ่ง สรุปตอนนี้เปลี่ยนแผนนะคะเดี๋ยวจะไประนองกัน อุ้ย ขับไปเถอะเดี๋ยวถ่ายเอง อุ้ยอันนี้เรามาผ่านบ่อยแล้วนะเนี่ย กระจกก็มัวมัวสปอนเซอร์เข้าได้นะคะ ถ้ามารอบนี้ไม่หยิ่งแล้วค่ะรอบที่แล้วสปอนเซอร์จะเข้าไม่รับนะตอนนี้รับแล้วค่ะพี่ <laughs> ตอนนี้รับหมดเลยค่ะใครติดต่ออะไรมาได้เลยนะคะรับหมดเลยค่ะ มาถึงจังหวัดระนองแล้วนะคะ การเดินทางวันที่ สิบเอ็ด ของครอบครัวเราค่ะ บรรยากาศดีมาก ไปกันต่อ
จังหวัดระนองครอบครัวเรามาเป็นครั้งที่สามแล้วนะคะ จะชอบดูวิวระหว่างทาง เพราะว่าจะเจอหมอกระหว่างทางตลอดทุกการเดินทางเลยค่ะ ที่นี่เดี๋ยวฝนเดี๋ยวแดดนะคะ แล้วก็วันนี้เราก็โทรหาบ้านไก่แดงแล้วค่ะ มาระนองนึกถึงใครไม่ได้เลย ต้องบ้านไก่แดงค่ะ พี่วัดพี่สายน่ารักมาก แต่ว่าวันนี้เขาติดขายของนะคะ ก็เลยจะไม่ได้ไปด้วยกันค่ะ แล้วเดี๋ยวไว้นัดเจอกันอีกทีค่ะ
ไฟนี้เราเคยจอดมาแล้ว
ใช่ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดระนองนะคะ นี่อยู่กันที่น้ำตกบุญญาบาลค่ะ น้ำตกอยู่ริมถนนแบบนี้เลย สวยมาก ชอบไหมสอง
ชอบ
อยู่ที่จังหวัดอะไรคะเจ๊สอง
ระยองค่ะ
ระนอง
ระนอง
ตอนนี้คือน้ำตกบุญญาบาลนะคะ แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้แวะเข้าไปข้างใน เพราะว่าเดี๋ยวเราอ่ะจะต้องเดินทางกันต่อ เราก็เลยแวะมาถ่ายคร่าวๆแค่ตรงนี้ค่ะ สวยมาก
แม่น่ากลัวเลย
พอแล้ว นี่สองมาถ่ายตรงนี้ดีกว่า นี้เรามาถึงที่ป่าในเมืองนะคะ ของสวนน้ำพุ ก็เดี๋ยวระหว่างรอเพื่อนเดี๋ยวจะไปรอดูว่าเขาต้องแช่น้ำอะไรกันตรงไหนนะคะ ถึงระนองแล้วค่ะ วันนี้ที่ระนองแดดดีนะคะ เราหนีฝนมาจากชุมพร ที่นี่มาเป็นครั้งที่สามแล้วค่ะ ก็จะมีอารมณ์ประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูอาบน้ำกันดีกว่านี่ เดี๋ยวเรามาตรงนี้กัน นี่ เอาไหมอันนี้นะคนเท่าไหร่คะ โอ้ น้ำไม่ขุ่น น้ำไม่ใสว่าวันนี้อืม
พอเหอะอยู่ตรงนี้
โอเค อ่ะ งั้นเดี๋ยวเป็นรูปถ่ายนะ หันหน้ามา เออ อยู่ตรงนั้น อยู่ตรงนั้น ให้แม่ถ่ายรูป หนึ่ง สอง สาม โอเค เตรียมตัวไปอาบน้ำร้อนเลยนะ
ป้าจะไปจอดตรงนู้น
อ๋อ ไปดิป่ะ ไปจอดน้ำร้อนแล้วก็ นี่พี่คนนี้เขาเคยดูเราใน YouTube ด้วยนะคะ ดีใจจังเวลาไปไหนแล้วเจอคนรู้จัก ห้องน้ำที่นี่สะอาดมากเขาบอก แต่ว่าห้องอาบน้ำจะอยู่ด้านบนนะคะ ด้านล่างจะเป็นแค่ ห้องน้ำสุขา ตอนนี้เจ๊สองก็เปลี่ยนเสื้อผ้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลงแช่น้ำร้อนกัน แล้วก็ มันมีลานตรงนู้นนะคะ แช่ฟรี แต่ว่าคราวที่แล้วเราเคยแช่ฟรีมาหลายรอบแล้ว รอบนี้เราก็เลยเดี๋ยวจะลงไปตรงนู้นดีกว่าที่เขาเป็นส่วนตัวกัน เอ่อ รู้สึกว่าจะเสียตังค์คนละห้าสิบบาทค่ะ
ไม่รู้ว่าเด็กคิดหรือเปล่า
ไม่รู้เด็กคิดหรือเปล่า แต่เห็นแม่เห็นมีเด็กวิ่งเล่นอยู่นะ ก็น่าจะดีนะ โอเค แล้วน้องรอบที่สามของเจ๊สองค่ะ เจ๊สองนี่สิบขวบนี่จะทั่วไทยแล้วนะเนี่ย ดีใจไหมคะ
ดีใจ
ดีใจไหมคะ
ดีใจค่ะ
อันนี้ก็คือคนละห้าสิบบาทนะคะ ปึ๊บ ก็จะเป็นลานแบบนี้เลย สะดวกสบายสะอาด แล้วก็มีผ้าเช็ดตัวให้เรียบร้อยค่ะ มีห้องน้ำพร้อม เออ ดีอ่ะ แจ๋วเลย เป็นไงลูก ร้อนไหมอันเนี้ย
อุ่น
ฮะ
อุ่น
อันนี้อุ่นอู้ไหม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  อันนี้อุ่นใช่ไหม เออ อุ่นนะ ตรงนี้อุณหภูมิ สี่สิบถึงสี่สิบสององศา ไหวไหมสอง ไหวไหมลูก สบายไหมคะ เจ๊สอง
น้ำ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 
อูไม่เอา หน้าแดงเลยอะ
เหงื่อแตก
เหงื่อแตกเหมือนกันแม่หน้าแดงเลยเนี่ย ว้าย
แล้วก็มี เอฟ ซี มาหานะคะ ดีใจจังเลยค่ะ ทุกครั้งที่เราไปไหนแล้วเจอคนมาหาแบบนี้ ก็เดี๋ยวเราจะต้องย้ายกันนะคะ เพราะว่าเพื่อนมีหมามาด้วยค่ะ ที่นี่เป็นอุทยานนะคะ หมานอนไม่ได้ แล้วก็เดี๋ยวพี่เขาจะพาไปค่ะ
นี้ หนึ่งทุ่มพวกเราเพิ่งจะได้ที่จอดกันนะคะ แล้วก็ไม่มีอะไรกินเลย เดี๋ยวเพื่อนออกไปซื้อเซเว่นนะคะ ง่ายๆโอ้ยวิถีคนแคมป์
ของพี่ข้าวเปล่า
เอาได้เลยพี่อ่ะ
นี่ นี่คือวิถีของคนไร้บ้านนะคะ
ไอ้
เล่ร่อน
มี
<laughs>
มีไส้อั่วไส้กรอกด้วยนะถุงนั้นอ่ะ
ตั้งแต่ได้รู้จัก แก๊งเล่ร่อนนี่ก็เล่ร่อนมันเลยตลอดเลยเนี่ย
อ๋อ
แก๊งแก๊งเล่ร่อนเขายังไม่เล่ร่อนเท่าเราเลย
อันนี้คือคน เออ คนไร้บ้านทานข้าวกับอะไรคะ
ผมว่า
อันนี้จะเป็น ปลาอินทรีที่เป็นปลาซาดีนนะครับผม
พี่เอาอะไร
อ่า
น่าจะมีเฉพาะในพื้นที่
อืม
ผมได้มาน่าจะกระป๋องละประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับผม
<laughs>
ของผมนี่ไปคุยขยะเปียกได้ข้าวมาโถหนึ่งครับ
อ๋อ ก็คนไรบ้าน
ชีวิตแต่ละคน
ชีวิตดู ดูดูหน้าตาไม่น่าดูอนาถาขนาดนี้นะพวกเราเนี่ย เออ
อันนี้เซเว่นฉลากเหลืองครับ
เท่าไหร่อ๋อต้องรอลดราคาแล้วคุณไปซื้อกี่ทุ่มคะมีราคาลด
เอาเลยค่ะ
เออ
ราคา
แถวบ้านเรียก
หมดอายุ
ข้าวข้าวเริ่มเปรี้ยวแล้วข้าวเริ่มเปรี้ยว
ข้าว ข้าวเคียวแลน ข้าวเคียวแลน
โอ้น่าสงสารจริงเลยค่ะ
หมดอายุอีกสิบห้านาทีครับ
ต้องรีบกินนะ
เออเฮ้ยหรือลายอยู่หน้า
เนี่ยตัวมันเล็ก
ไม่หรือลายอยู่หน้า หนึ่ง
มึงดูกาดิไกล เนี่ย มึงก็มั่วเหมือนกันนะมึงอะ มั่ว
ก็วันนี้ วันที่เท่าไหร่วะ สิบเจ็ดตุลา เหมือนเดิมนอนในรถกันเหมือนเดิมค่ะวันนี้อยู่ที่หาดส้มเอ้ยอ่างเก็บน้ำส้มแป้น
อ่างเก็บน้ำหาดส้มแป้น
อ่าง หาดส้มแป้นซึ่งไม่ได้อยู่ในแผนเลยสักนิดหนึ่งแต่เราก็มากันจนได้ <laughs> ใช่ไหม
ใช่
แล้วพรุ่งนี้ยังไม่รู้ว่าจะอยู่ที่นี่ต่อไหม จะอยู่จังหวัดระนองต่อไหมหรือว่าจะย้ายจังหวัดกัน คิดว่าไงดี
ไม่เคยมีอะไรในแผน
เปลี่ยนแผนทุกวินาที
ไปไหนก็ปล่อย
แล้วทริปนี้ไม่ได้ค่อยได้ถ่ายอะไรเลยอะเพราะว่าเราไม่มีอะไรเลยชีวิตเราแบบ เราไม่มีแผนเราไม่มีอะไรเราก็ถ่ายไปมั่วซั่วเลย เออ โอเควันนี้ก็เจอ เอฟ ซี อีกเนาะดีใจเนาะ เออ
เอฟซี
แล้ว
พี่ชื่อพี่อะไรนะพี่พี่แมน
ดีเจแม็ก
ดีเจแมน แมนหรือแม็ก
ดีเจแม็ก แม็ก
ดีเจแม็ก
อืม
ดีเจแม็กระนอง
แล้ว เออเขาเอาขนมมาให้เรา
ใช่
แล้ววันนี้นะเราแค่โพสต์ใน Facebook เนอะ โพสต์แค่ว่า เออเราเรา เราถ่ายรูปครอบครัวแบบสมาชิกแก๊งเรา เราไม่ได้บอกเลยว่าที่ไหนทุกคนรู้ด้วยว่าเราอยู่ไหน เพราะว่าจริงๆเราไม่ค่อยเช็คเช็คอินวันต่อวันนะ ทุกคนรู้ด้วยว่าเราอยู่ไหน <laughs> คือแบบ เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้ไปกินโรงทาน ข้างวัดไปไหม <laughs> เดี๋ยวไปโรงทานกันค่ะ โอเคเดี๋ยวเตรียมตัวนอนแล้วค่ะวันนี้สองชั้นไหมคะเตียง
นอนล่าง
ป้ากลับไปเตียงสองชั้นออกเลยนะลูกติดพ่อติดแม่เหมือนเดิม
ไม่เอาคลิปหน้าก็ได้นอน
เออโอเค บ๊ายบายฝันดีค่ะ
บายบายฝันดีค่ะ
โอ้โห กิมมี่โนโตะกับโมกับหมา โอ้สวยอะ เมื่อคืนมามองไม่เห็นวิวเลยสักนิดนึง เช้ามาสวยมากอะ โอ้
เมื่อคืนไม่เห็นวิวเลยสักนิดนึง สวย มันคืออะไรตรงนี้ อุ้ย ว้าย สูงมาก อุ้ยมีหมอกด้วย โอ้ สวยจัง วันนี้อยู่จังหวัดระนองนะคะ ที่นี่จอดนอนฟรีนะคะ แต่ห้องน้ำยังไม่รู้ตรงไหนอะ่ะ เมื่อคืนพวกเรามาเราใช้ห้องน้ำส่วนตัวกันเองนะคะ เราอาบน้ำมาจากบ่อน้ำพุร้อนกันเรียบร้อยแล้ว เฮ้ย สวยจัง นี่ คือไฟที่เราสั่งมาแบบ ถูกๆ แล้วก็มา แปลงแบตกัน ก็นี่ น้ำเราใช้ได้จริงนะคะ เป็นไง โอ้คนไทย ดี ไอ วาย นี่รถไฟฟ้าเพื่อนเรานะคะ โอ้ข้างบนมีอะไรอ่ะ ข้างบนมีสันเขื่อนเนาะ สวยจัง เมื่อคืนเราสงสัยมากเลยนะคะว่า เขามาทำอะไรกันตรงนี้ เราเห็น เราจอดอยู่ใช่ไหมแล้วก็จะมีคนน่ะ เดินมาตรงนี้กันแล้วก็มานั่งกินอะไรกันตรงนี้เราอยากรู้มากเลยว่ามันมีอะไร อ๋อ คือหรือมันเป็นแหล่งท่องเที่ยวของคนแถวนี้ก็ไม่รู้นะคะเห็นเขา มานั่งอยู่ตรงนี้กัน หลายคนเลย และที่สำคัญไม่เก็บขยะไว้ด้วยนี่เซ แล้วเขามานั่งชมอะไรกันไม่รู้ ชมวิวเหรอ เพราะเมื่อคืนเราจอดนอนตรงนู้นใช่ไหมเห็นมีวัยรุ่นมาหลายคันเลยเราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะ เขามาทำอะไรกัน เฮ้ยแต่สวยอะ เมื่อคืนแบบไม่เห็น มาแบบมืดตึ๊บไม่เห็นอะไรเลย โอ้เป็นไงครับ วิวสวยไหม อะไร ไม่ได้เออยืนตรงนั้นยืนตรงนั้นยืนตรงนั้น อันนี้คือห้องน้ำฝั่งที่ใช้ได้แต่พวกเรามาทำความสะอาดกันนะคะ เราก็จะพกไอ้นี่มาเอง ฝักบัวมาเองนะคะแล้วก็มาต่อกับก๊อกนี้ ว้าย ไปกันต่อ ใช้ชีวิตให้มันง่ายๆค่ะ ปรับตัวให้ได้ทุกสถานการณ์ เรียบร้อยค่ะอาบน้ำกันเรียบร้อยเดี๋ยววันนี้จะเดินทางกันต่อ อ่างเก็บน้ำคลองส้มแป้น
ของหาส้มแป้น
ของหาส้มแป้น ดูสวยมาก ไปเตรียมตัวจะย้ายใหม่กัน
มาลุ้นไปพร้อมกันครับ
ค่ะ
เมื่อคืนฝนตกอากาศชื้นด้วย
อืม
ทุลักทุเลแคมป์ครับ
<laughs> แล้วมีคนชวนให้ไปกินโรงทานด้วย เฮ้ยเฮ้ย
อ่าที่มันติดเพราะว่าโกทำระบบใหม่
อ่า
เอาโซลาร์เซลล์ลงแบตแม่งเลย
อ๋อ
จบจบไป
แต่ถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนแบตเราก็คงจะดีเนาะ
ขอเป็นแบตลิเธียมที่มาใช้แทนแบตน้ำสักลูกหนึ่งอ่ะ จะมีไหม
เออ
ถ้าไม่มีเนี่ย
ถ้า
ถ้าไม่มีนี่จะประกอบเองจริงๆแล้วนะอันนี้คือจริงๆแล้วนะ
รอสปอนมาเป็นปีแล้วนะ
จริงๆแล้วนะ
จริงๆแล้วนะ แล้วถ้าเกิดว่าใครสนับสนุนพวกเรานะคะเรามีทีมงานคนไร้บ้านนะคะเดี๋ยวจะไปตัดต่อช่วยพวกเราถ่ายด้วยค่ะ <laughs> เดี๋ยวกำลังจะเดินทางไปบ้านพี่ไก่แดงนะคะผู้ใหญ่ที่พวกเราเคารพรักกัน เจ๊สองจะได้ไปหาป้าทรายแล้ว เข้ามาในวัดโอ้โห แล้วไปจอดตรงไหนวะนะ จอดไหนนะขวา เข้ามาในวัดแบบ โอ้โหอะไรเนี่ยคนเยอะมากคือแบบขอโทษทีค่ะพี่หลงเข้ามาค่ะ โอ้โห คนเยอะมาก อุ้ยแล้วเราต้องไปทางไหนเนี่ย ค่ะดีใจดีใจ
ถ่ายได้ไหมครับ ถ่ายถ่ายถ่ายลง
ได้ได้ได้
ได้ค่ะ
สอง
สองมานี่มาก่อนพี่บอกแล้ว
เอ๊ะมีคนเจอเราด้วยดีใจจังเลยว่ามาถึงนี่มีคนรู้จัก
ก็พี่บอกว่าให้แวะที่วัดนะ
อ๋อเขาเป็นธรรมเนียมใช่ไหมพี่หนูเห็นมีคนคอมเมนต์มาเต็มเลย
ค่ะ ค่ะ
ว่าให้มาแวะที่วัดลงทาน
มาวัดลงทานถ้าไม่หาอะไรทานได้เลยค่ะ
โอ้ ลงเข้ามาแหวกมาในวัดเลย
โห
จี พี เอส มันพาเข้ามาทางในนี้ค่ะ
ค่ะใช่ใช่
ทางนั้นเราก็ต้องอ้อมไปทางโน้นนะคะ
นายกนายกกำลังถ่ายแหวกวงมาเลย
อ๋อ <laughs> เออโอเคดีใจค่ะ
เราผู้ว่านะเมื่อกี้อ่ะ
เอาเหรอ แหวกมาแล้วไม่รู้
ค่ะถ่ายรูปหน่อยถ่ายภาพเลยถ่ายรูปกันค่ะ
เอ อ
อ่าพี่
มา เป็นไงคะคุณเก่ง
อืม อ่ะถ่ายรูปหน่อยหนึ่งสองสาม โอเค เดี๋ยว
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ก็ชอบ
โอ้ยดีใจดีใจ
และแล้วก็
จากคำเรียกร้อง
อ่าจากคำเรียกร้องของ เอฟ ซี นะครับที่ว่าให้เรามาสัมผัส
นี่แล้วพี่คนเมื่อกี้นะเขา
วิถีชุมชนของคนระนองนะครับผมมีหลายคอมเมนต์เข้ามามากเลยว่า เรามาแคมปิ้งอยู่ที่เมื่อคืนนี้ที่อ่างเก็บน้ำหาดส้มแป้นแล้วมันอยู่ใกล้วัด วัดเนี่ยเขามีงานมีโรงทานอยู่พอดีบอกให้ให้ลงมาหาของกินข้างล่าง มาแล้วนะครับ กำลังหิวเลยเช้ายังไม่ได้กินอะไรกะมาฝากท้องที่นี่เลยครับนี่ มากับชาวแก๊ง โอ้วัดคนเต็มเลย นี่ นี่ ไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องของกินทักมาเรามาจริงนะครับผม <laughs> ไม่ทำให้ผิดหวัง เอฟ ซี แน่นอน นี่ บรรยากาศที่วัดนะครับเมื่อกี้เราก็ หลงเข้ามาเนาะเพราะว่าจริงๆหน้าวัดมันเข้าทางนู้นแต่เรามาหลังวัดมาทางนี้เขา เอ่อกำลังถ่ายรูปถ่ายอะไรเลยเราผ่าวงมาเลย <laughs> ต้องขอโทษด้วยนะครับผม นี่บรรยากาศ เอ่องานเอ่อเขาเรียกอะไรนะโรงทานงานกฐินที่ จังหวัดระนอง นี่ครับ
คือจริงๆมันเป็นประเพณีนะครับจริงๆแล้วเป็นประเพณี
แต่แถวยาวเชียวนะครับ นี่ไงนี่
ยิ่งกว่าต่อแถวคิวแบบ ที่ลาย
มานี้เลย
ที่ลาย
ไงเจ๊สอง บรรยากาศบุฟเฟ่ งานวัด เนี่ยแหละเขา ชาวพี่น้องจังหวัดระนองนะครับเขามา แจกโรงทานกันที่นี่เป็นงานบุญใหญ่นะครับผมของหมู่บ้าน ทางนี้นะครับใกล้ๆกับ เขื่อนหาดส้มแป้นนะครับ นี่ พาเจ๊สองมา สัมผัสวิถีของชาวชุมชนที่ระนองนะครับว่าเขาเป็นยังไงกัน คนเยอะไหมสอง เยอะนะ อลังการมากเลย
จัดแล้วคอนเก้าแล้วตักข้าวแล้ว
นี่นะครับนี่ อันดับแรก อันดับแรกหาถ้วยคดข้าวก่อนใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
เดี๋ยวขอตัว ไปกินก่อนนะครับผมเดี๋ยวมาถ่ายไปเนาะ
ไหนคิวอยู่ไหนต่อคิวไหน อ่า ต่อคิว
ต่อแล้วไง
อันนี้คือวิธีการมั่วบ้านงานนะครับผม อันนี้เราพามาชมวิถีชุมชนของชาวระนองนะครับ พอดีบี
อ่า
เอฟ ซี ทักเข้ามาเยอะบอกว่าให้ลงมา
อ่า
ตรงที่เราแคมป์เขามีวัดที่กำลังมีงานกฐินอยู่เขามาแจกโรงทาน
โอเค
มาแล้วนะครับ
วันนี้อันนี้วัดหาด ส้มแป้น
วัดหาดส้มแป้นครับผมกำลังมีงาน
แล้วก็เดี๋ยวเจ๊สองกำลังจะรอข้าวป้าไปเอาให้แม่ด้วยหนึ่ง
โอเคครับ
โอเค
อิ่มท้องไว้ก่อนได้เปรียบครับผม
เนียนๆหาน้ำไว้ด้วยนะ คำว่าคนใต้ใจดีคำนี้ไม่เกินจริงนะคะนี่ล่าสุด
เดี๋ยวเอาร้อนร้อนแป๊บเดียว
ได้ค่ะได้ค่ะขอบคุณค่ะ อ่า โอ้มาแล้วสอง
อันนี้อันนี้กล่องครับ นี่กินไอติมแบบแกงเห็นไหม
อ่า
ไป
<laughs> ไปไปไป
ไปดักรออยู่นั่นไป
ไปไปไป ไหน เอฟ ซี เหรอ อ๋อ
มาครับรถบ้านมาแล้ว
เอ้ยสวัสดีค่ะ
กินไอติมก่อนนะ
ได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊สองกินข้าวกันค่ะเจ๊สอง
ไม่ภาษาเห็นว่าอยู่ในเขื่อนแล้วก็เลยบอกว่าให้ลงมากินที่ทอด
อ๋อ <laughs> มีคนบอกเยอะเลยค่ะ
อ่า ชี้เป้าเมนูเด็ด
ชี้เป้าเมนูเด็ด ไม่มีค่ะหมดแล้วค่ะค่ะ
เอาไอติมก่อนได้ค่ะ
เอาไอติมไหมสอง
กินข้าวก่อนไหมแล้วค่อยเอาไอติม
กินข้าวก่อนเดี๋ยวกินข้าวก่อนดีกว่าค่ะ
ข้าวก่อนจ้ะเราก็กินไอติมแล้ว
ขอบคุณมากค่ะ
มัวบ้านงานนะครับผม พอดีมีงานกฐินใกล้กับที่เราแคมปิ้งนะครับ เลย แวะมาตามที่ เอฟ ซี บอก ของกินเพียบเลย
หนึ่งถ่ายเป็นรูปแบบอย่างนี้เลยเลย
ต้องกดงี้ได้ไหม
ไม่รู้อะลองไหมเออได้ได้ได้ เฮ้ยตกใจนึกว่าใครมาแย่ง หนึ่งสองสาม สองคือจานอะ หนึ่งสองสามโอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไปก่อนเลย อ้าวสอง ขอบคุณมากครับ
ข้าวนะคะพี่
ค่ะ มีมีแล้วค่ะพอแล้วค่ะแค่นี้แหละเพราะว่าพอดีมีพี่เขารอให้ไปกินข้าวที่บ้านแต่แวะกันนี่ก่อน บอกว่า ภาคใต้ใจดีจริงๆตั้งแต่มานี่มื้อเย็นมีคน support ทุกวันเลยอาหาร เนี่ยก
ยังอ็ยู่ครับเดี๋ยวไปถ่ายในตัวเมืองระนอง
ตอนแรกว่าจะไปพังงาต่อก็เลยว่าเอ้ยเดี๋ยววันนี้อยู่อีกวันหนึ่งดีกว่า ยังเที่ยวไม่ทั่ว อะไรคะ หนึ่งสองสามอ่าถ่ายด้วยกันเป็นที่ระทึก ว่ามาใต้เจอแบบว่าคนใจดีขนาดนี้หนึ่งสองสามเย้ ขอบคุณนะคะ ค่ะ
สติกเกอร์เขียนดิ
แปด เพื่อสืบสานกัลยาประเพณีณ วัดหาดส้มแป้น อำเภอเมืองจังหวัดระนอง
หลังจากที่ มาตามคำเรียกร้องของ เอฟ ซี นะครับบอกว่า ให้มา งานกฐินนะมามามากินโรงทานมื้อเช้ายังไม่ต้องรีบไปไหนนี่แวะมาก่อน มาแล้วนะครับอิ่มท้องกันทุกคน มีติดไม้ติดมือกลับมานิดหน่อย โอ้ยขอบคุณมากนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ ชี้เป้าเรานะครับผม งานของฟรีๆนี้เราชอบครับผม <laughs> ก็ได้มาชมวิถีชุมชนของชาวระนองด้วยนะครับชาวเอ่อ อ่างเก็บน้ำหาดส้มแป้นเนาะ ถือว่าเป็นเป็นงานบุญที่ดีเลยครับคนเยอะคึกคัก คนมาร่วมบุญกันเยอะเลย เราก็พลอยได้ อิ่มน้ำสำราญไปด้วย โอเคเดี๋ยวไปไหนต่อ รอชมนะครับ